เพื่อนบอกแค่โปะแล้วรูดออก โอ้ I have to show my face without makeup
โปะตาโปะไว้ก่อนดีแล้วก็รูดออกดูดิ โปะ
ว่าฉันแต่งหน้าไม่หนาแก
แกก็โปะอย่างนี้ก่อน
เป็นคนสวยอยู่แล้วไงแบบว่าแต่งหน้าไม่หนาอะไรเงี้ย
อย่าถูแรงเดี๋ยวดั้งตาเตอหลุดออกมา
เดี๋ยว ดั้งละลายใช่ไหม
โปะอย่างนี้แล้วก็รูดออก
ดู อุ๊ย ทำไมฝั่งไม่แต่งหน้าสวยกับฝั่งแต่งเอาเหรอไม่ใช่
แต่มันเช็ดสะอาดมากเลยนะถูกแล้วไม่แสบตาไม่อะไรเลย
ไม่จะแสบก็เพราะปลาร้าที่คามือเนี่ยน่ะ
เออ
ว้า
ไปโหลดเพื่อนอ่ะโปะแล้วรูด
อันนี้แผ่นแรกนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่เช้าเด้อ
แต่มันรู้สึกน่าสะอาดนะมันไม่เหนียวหน้าพอใช้เสร็จมันก็จะแห้งไปเลย
แห้งไปเลยเนี่ยอันตรายหน้าฉันเนี่ย
ก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นหรอกแต่หมายถึงว่าสำหรับฉันเป็นคนใช้อะไรเหนียวๆไม่ได้ไง
อะไร
คือไม่เคยเจออะไรที่ถูกและดีขนาดนี้มาก่อน ไปลองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นีเวีย
ของอะไรนะของนีเวีย
ใช่ดีมาก
อันนี้เพื่อนนำมาแนะนำด้วยค่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน
ไม่มีแอลกอฮอล์สำหรับคนแบบแพ้ง่ายเพราะว่า
แล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้ด้วย
อีนี่มันแพ้ง่ายมาก <laughs> อีนี่อ่ะหน้าด้านอะไรก็ไม่เคยแพ้
แล้วมันไม่ทิ้งความมันบนหน้านะแกหน้าฉันได้นี่ละ
เออ
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรเลยแค่ถ้าตอนเช็ดอะก็คือมันจะมี oil ผสมอยู่เฉยๆถูขนาดนั้นจมูกหลุดออกไปแล้วมั้ง
อ๋อ อู้ลมแรงมาก
อืม
เป็นคนธรรมชาติค่ะ
แกไม่ได้กินอะไรนะหรอเนี่ย
ไม่ได้กรีดเลยเลย
เออ ก็ว่าอยู่มันไม่หลุดอะไรมัน
ฉั นทาแค่ตาเฉยๆแล้วก็นี่ขนตาหลุดออกมาหนึ่งเส้น